เอาเร็ว อะไรวะยาคำน้ำคำ เร็ว กินยากขนาดนั้นนะยาเนี่ย
เปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวหรอกมันส้ม
อืม
อืมรีบดูด หมดยัง อ้าวกินอีก
ลูกสาวสีส้ม
ไม่อันนี้เป็นยาน้ำมูกเนี่ยจะได้หายใจออกขี้มูกไม่เยอะ โอเค
โอเค
เออต้องเก่งๆนี่กินยา
พ่ออยากเก่งด้วย
อืม
จะอะไรอ่ะ อันนี้ยา
อยากลดน้ำมูก
เนื้อหมู
ใช่ อ้าวค่อยๆดูด เป็นไง
อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยอ่ะ
ใช่
อืมเอาเข้าไป ยาคำเข้าคำ เก่งกว่าพี่ภูมิอีก พี่ภูมิยังกินไม่ได้ขนาดนี้เลย
มาที่ผมไม่เมาแล้วพี่ผมพี่ผมไม่กินยาพี่ผมอยากเมาแล้ว
ใช่
ยาอะไรอีกอะ
นะ อีกคนอันนี้เป็นแก้ไอ
แก้ไอ
ใช่จะได้จะได้ไม่ไอลูก
เฮ้ย ไอจี เพื่อกันเลย
นะก็กินแล้วก็ไม่ไอไงลูก นั่งกินเก่งมากเลยเนี่ย เก่งกว่าพี่ภูมิอีก พี่ภูมิยังกินไม่ได้เลย
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
โอเคเปรี้ยวเลย
ฮะ เปรี้ยวเลยเหรอลูก
ใช่
อืมเอารีบกินรีบกิน เก่งมากเลยเนี่ยอืม อิ่มน้ำก่อนนะแม่พ่อว่าเนี่ย โอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยน้องฟิล์มเก่งมากเลย เอาวิตามินอีกไหมลูก
เอาอีก
นี่ อันนี้อะไร วิตามินรวม เนี่ยฟิล์มจะได้กินข้าวเยอะๆกินเมื่อกี้กินไปกี่ กี่ถ้วยข้าว อืมกินข้าวต้องเยอะเมื่อกี้นี่เก่งมากเลย
เดี๋ยว
อ่า เอากินน้ำอีก
เมื่อกี้เปรี้ยว
เมื่อกี้เปรี้ยวอ่ะอันนี้เป็นอะไร วิตามินรวมรสชาติเป็นไงลูก
เพราะมันเหมือน วอลลี่อะที่มันใหญ่สูงสุดอะ
ฮะ
วอลลี่
สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ มันยืด
อันนี้วิตามินรวม
ไม่เตียวตัว เนื้อหนูไม่หมด
อืม
ไม่เปรี้ยว
บีบด้วยบีบด้วย บีบด้วย เออบีบเขาด้วยเออนั่นแหละ
ก็กินน้ำ
อืม แล้วก็ทำ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ฮะ
เอารีบกินให้เสร็จ แน่นอน เอาเคียงมากเลย น้ำ โอเคห้ามกินน้ำเย็นนะ
มันไม่อีก
หมดแล้วลงหมดแล้ว
และ
นะพ่อเดี๋ยวพ่อไปล้าง มากินน้ำล้างปากล้างมือ
โอ
นอน้
พ่อเปียก
นั่นแหละเปียกเดี๋ยวพ่อบอกให้ทำอย่างนี้